เต็มตีนเตี่ยกันไปครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาครับกล่าวสวัสดี FC สายนักลงทุนทุกท่านเลยแล้วกันครับเมื่อคืนนี้ครับไล่ตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่ฮุนซายฮุนไดนะครับทางด้านของการทำประตูเยอะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแล้วก็ชุดอัลบั้ม3รอบดึกกาลาตาสลายฮัมมาบี้นะครับแล้วก็เบียริวนะครับเมื่อวานนี้เต็มข้อเต็มแข้งเต็มเครื่องนะครับยินดีกับพี่ๆ FC สายนักลงทุนทุกท่านด้วยแล้วกันครับผลงานครับในภัตตาคารก็จะประมาณนี้ ใครที่สนใจแล้วกันนะครับอยากมีโมเมนต์แบบนี้นะครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นแล้วกันครับ10ตาเห็นไม่เท่าเข้ามาสัมผัสเองนะครับลองเปิดใจนะครับทุกๆอย่างนะครับอยู่ที่การตัดสินใจครับของพี่ๆสายนักลงทุนนะครับก็ลองเปิดใจดูแล้วกันครับไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับหลังบ้านมั่นคงแนวทางชัดเจนและก็เรารวมอินฟลูเอนเซอร์ครับที่อยู่วงการใต้ดินครับมาตลอด10 ปีนะครับอยู่ในภัตตาคารเดียวกันคอยดูแลพี่ๆสายนักลงทุนทุกท่านนะพี่ๆที่ท่านไหนแล้วกันครับที่สนใจนะครับลองปัดขวาไปที่หน้าช่องครับใต้รูปโปรไฟล์นะครับนั่นคือคำอธิบายครับสู่ทางไปภัตตาคารของเรานะครับอ่านทำความเข้าใจสักนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็สกิดกันเข้ามายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับส่วนทั้งทางบ้านหลังคาสีแดงครับใต้คลิปวิดีโอนะครับก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลครับในค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับที่15 พฤษภาคมแบบนี้นะครับก็ถือว่าหลักๆก็จะเป็นในศึกทางด้านของลาลิกาสเปนสวีเดนออสเวียนคานลีกซาอุและก็ฟุตบอลนอกกระแสฟุตบอลปีศาจอีกมากมายนะพี่ๆด้านไหนแล้วกันครับที่สนใจนะครับอยากลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับเดี๋ยวเราเจอกันในภัตตาคารเดี๋ยวผมจัดหนักจัดเต็มให้รวมถึงไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการเมนูหลักนะครับในทุกค่ำคืนนะครับเจอกันในภัตตาคารแล้วกันนะส่วนวันนี้ครับง่ายๆสั้นๆก่อนเลยแล้วกันครับสำหรับ2เมนูหลักวันนี้นะก็จะเป็นทางด้านของในศึกลาลิกาสเปนทั้ง2เมนูครับเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของโอซาซูน่านะอันดับ10ที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านแอตเลติโกมาดริดอันดับ3ของลีกครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงนั่นเองนะคู่นี้ครับผลงานภาพรวมนะค่อนข้างต่างกันนะในโมเมนตัมเกมล่าสุดนะทางด้านของโอซาซูน่าครับก็ถือว่าหักปากกาเซียนนะครับแบ่งคะแนนกับเรเบติสมา1-1นะครับแต่ด้วยโมเมนตัมที่พวกเขาไม่ชนะใครมา2เกมติดในลีกครับบวกกับทางด้านของตาหมีแอตเลติโกมาดริดนะซึ่งเกมเยือนของพวกเขานะครับก็ไม่ชนะใครมา2เกมติดเหมือนกันครับไม่ว่าจะบุกไปแพ้ลาสพามัน 1-0 แล้วก็นะครับบุกไปแบ่งคะแนนกับอาราเบส0-0ครับถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะคืนฟอร์มในรังเหย้าก็ตามครับถล่มเรอัลโซเซดัดไป4-0ครับแต่วันนี้ครับด้วยแนวต้านนะครับที่หยิบยกมาค่อนข้างเบา นะครับอาจจะมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะสำหรับทางด้านของตาหมีแอตเลติโกมาดริดนะแต่ถ้าใครดูนะครับระบบการเข้าทำของซิเมโอเน่ในเกมล่าสุดที่เจอกับเรอัลโซเซดัดผมเชื่อว่าวันนี้นะตาหมีแอตเลติโกมาดริดอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ตลอด 90 นาทีครับมีโอกาสเลยครับที่จะบุกไปอัดทางด้านของโอซาซูน่าและเก็บ3คะแนนครับยังไงตาหมีแอตเลติโกมาดริดผมเชื่อว่าวันนี้เต็มที่เลยนะแค่ตัวชาแต่ลุ้นเลยนะครับถึงเฮเต็มขั้นเต็มคำแน่นอนสำหรับแอตเลติโกวันมาดริดวันนี้นะเมนูแรกนะส่วนเมนูที่2ครับเราก็เถิบไปที่เวลา 2:30 เลยละกันครับก็ยังอยู่ในศึกลาลิกาสเปนนะครับก็ถือว่าเป็นในด้านของแชมป์ลาลิกาสเปนล่าสุดครับอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับคู่มาเยือนครับที่จะบุกไปเยือนในด้านของลังย่าหย่องเอสปันยอนอันดับที่16นั่นเองนะครับชื่อว่าในด้านของบาร์เซโลนานะครับนี่คือโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ในท้ายตารางแล้วนะแต่เชื่อว่าบาร์เซโลนาเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งฉลองแชมป์ไปนะมีปาร์ตี้นู่นนี่นั่นนะผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะด้วยแนวต้านหลาย ๆ อย่างและการบาร์เซโลนานะครับภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิกนะครับคงไม่อยากส่งนักเตะนะครับแกนหลักและมีอาการบาดเจ็บแบบยาวจนกระทบไปถึงฤดูกาลหน้านะเชื่อว่าวันนี้เนี่ยอาจจะมีการ rotation นักเตะครับแต่ระบบของฮันซี่ฟลิกก็ยังดีกว่าเอสปันยอนนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยครับที่เอสปันยอนดีกว่าบาร์เซโลนานะครับในเกมนี้นั่นคือแรงจูงใจครับที่ทางด้านเอสปันยอนครับเป็นทีมหนีตกชั้นครับเชื่อว่าวันนี้นะครับด้วยกระแสที่มีการปรับไหลลงนะครับไหลลงแบบผิดสังเกตเลยนะสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนานะไม่ต้องไปดูหรอกครับนักเตะตัวผู้เล่น ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะครับเอสปันยอนเลยละกันครับถ้าใครได้ติดตามเอสปันยอนถึงแม้ว่าจะผลงานไม่ดีก็ตาม แต่ในรังเหย้าของเอสปันยอนมักจะหักปากกาเซียนครับเหนือทางด้านของทีมหัวตารางได้ครับวัดใจเอสปันยอนครับค่ำคืนวันนี้จะไม่แพ้บาร์เซโลนาขาดถึง 2 ประตูอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันครับประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับตาหมีแอตเลติโกมาดริดและก็ทางด้านของเอสปันยอนครับส่วนพี่ท่านไหนแล้วกันครับที่สนใจนะครับอยากเปิดประสบการณ์ใหม่แล้วกันครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับนั่นคือคำอธิบายครับสู่ทางไปภัตตาคารของเราครับหลังบ้านมั่นคงแนวทางชัดเจนครับใครอยากกระเป๋าตุงเจอกันในภัตตาคารและกันส่วนค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ